โอเคครับลูกศิษย์ครับเรามาตั้งใจเรียนบทสนทนาที่อยู่ข้างๆเราชื่อนี้กับเราจะไปด้วยกันก่อนอื่นเลยเราจะอ่านหนึ่งรอบเรามาฟังด้วยกันนะครับ A 你好这个杯子多少钱28块那个杯子多少钱那个杯子18块钱เรามาแปลว่าอะไรกันครับลูกศิษย์ครับเรามาแปลด้วยกันครับ你好สวัสดีครับฮัลโหล这个คือใบนี้นะ这คือนี้个คือใบ杯子คือแก้วนะ多少คือเท่าไหร่钱แปลว่าเงิน多少钱แปลว่าราคาเท่าไหร่ดังนั้นทั้งประโยคแปลว่าสวัสดีครับแก้วใบนี้ราคาเท่าไหร่นะ B 28 28ซึ่งแปลว่า28块คือหยวนเพียงแต่块ส่วนมากใช้ในภาษาพูด28块ก็เท่ากับ28หยวนนะครับอ่ะส่วนเท่ากับเงินไทยกี่บาทนะก็ไปคูณ5เอานะฮะ A 那个คือใบนั้น杯子คือแก้ว多少钱ราคาเท่าไหร่那个杯子多少钱แล้วแก้วใบนั้นน่ะราคาเท่าไหร่นะฮะ B ตอบว่า那个คือใบนั้น杯子คือแก้วนะคะ18คือ18นะ块钱ตรงนี้块钱นะก็แปลว่าหยวนเท่ากันเลยเพียงแต่ว่าที่ต้องใส่钱เข้ามาก็คือบางที块เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะนามอย่างอื่นนะฮะอาจจะไม่ได้เป็นของเงินแต่ถ้าเกิดว่าใส่块钱เข้ามาก็คือเจาะจงโฟกัสไปที่เงินเพียงอย่างเดียวนะครับดังนั้น那个杯子18块钱ก็จะแปลว่าแก้วใบนั้นราคา18หยวนนะครับนี่คือคำแปลของบทนี้นะรู้สึกครับนะโอเคถ้าจำไม่ได้ก็ฟังหลายๆรอบเรียนหลายๆรอบนะฮะรู้สึกครับนะต่อไปนี้เรามาอ่านตามเราชื่อหนึ่งรอบนะครับ你好这个杯子多少钱นะคะ28块那个杯子多少钱那个杯子18块钱โอเคครับลูกศิษย์ครับฝากเรียนหลายๆรอบจนทุกประโยคทุกคำเป็นของตัวเองไปนะครับถ้าหากเป็นประโยชน์กดไลค์กดหัวใจให้เราชื่ออาลีบาบาด้วยนะครับ